ก็ขอสวัสดีชาวเมลักเกมทุกท่านทุก คนด้วยนะครับ วันนี้กับผม
ทีมของคุณเป็นฝ่าย
นพเก้าเกมเมอร์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นพเก้าเกมเมอร์จะมาเล่น ฆาตกรไม่ใช่ฆาตกร เล่น อาร์ โอ วี ในตัวละครที่ชื่อว่า
ตามคุณเลือกแล้ว
แกร็กดูซิผมจะหยิบได้แก๊กหรือเปล่ามา
ข้ามเป็นฝ่ายเลือก
แหมมันจังหอมฉุย พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัดๆ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก ทีมตรงข้ามเป็นฝ่าย โอวี สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ได้เวลาอาหาร เวลาหิวนะกินอะไรก็อร่อยทั้งนั้น
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ยอน เลือดเหลือน้อยแล้ว
First blood!
โหดเกิน ช่วยดู แกรน ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตีโจมตี ยอน
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
Dragon and Slayer
ย้อนสมัย
have appeared.
แรงไม่เคยเที่ยว
ป้องกัน ยีน่า ระวัง Dark Slayer โจมตี เดสตรา ระวัง Abyssal Dragon ให้ทีป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
วันนี้ดึงเข้าไปแล้วครับโอ้โหจังหวะนี้ก็มาดิครับมาดิครับอ้าวยืนนิ่งอ้าวอ้าวอย่างนี้จังหวะนี้ก็ไปสู่สุคตินะครับตอนนี้อ้าวดูดูดไม่ถึงโอ้ย ทำมันเป็นอย่างนี้มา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 ตีดาร์กเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วเอาเฮ้ยลิงมาเร็ว เออมาเร็วเร็วมาช่วยหน่อยเร็วโอ้โหมันก็อย่างนี้เลยอือหือ สวยจัดโอเคไปกันต่อครับซี่ เออไม่นะเน็ตโอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้เออโอ้ย มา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 นี่เป็นไงดึง แม่นแม่นมือแม่นหนองปือเป็นไงโอ้โหโอ้ เอ้ยอย่ามายุ่งกับซี่ฉัน เออลิงทุบหัวโอ้ยไม่มีใครหยุดอะไรผมได้แล้วจังหวะไหน โอ้โหเดินไปครับเดินไปเฮ้ยเพื่อนแตกเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาฮีโร่แล้วมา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 แล้วแล้ว มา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  มามา เอ้ยดึงไม่โดนไม่นะ ไปไปเพื่อนยิง ยิงจังหวะนี้แหละดูจ้วบม็อบสดโอ้โหจังหวะนี้โอ้โหเป็นไง อย่างเฟี้ยวครับน้องๆโอ้ยโอ้ยแหลกแหลกแหลกโอ้ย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 ใจเย็นโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยขอโทษครับผมขอโทษครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมเออ แหลก ก็อือหือลิงมาเก็บโอ้อย่างสวยนะ โอ้โหเฟี้ยวเกินลิง ขอบคุณลิงนะ อ่าจะเกิดแล้วห้าสี่สาม
ป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
สอง หนึ่ง
กำลังถูก
เกิดแล้วจ้ามาแล้วได้เวลา อ๋อหนึ่งเน็ตไปไม่เป็นอะไรเอออ่ะ ทำไมไม่ไปเออ ทำไม อ้าวตอนนี้เน็ตหลุดไปแล้วนะมาแล้ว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 โดเรมอนมาแล้ว อ๋อมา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  มา มากับโดเรมอนใส่ วิ่ง น้องตุ้ยนุ้ยนะฮะเป็นตุ้ยนุ้ย มาแล้วขึ้นไป เฮ้ยไปยังบนก็ เคลียร์คลิปดีกว่าไป ตีตีตีก็ตีก็ตี damage ก็ไม่ค่อยแรงแต่ก็อยากจะตีอ้าว มาเอาไงครับสองโซโล่กับ ลอเรียวมาโอ้ยก็ดึงอย่างนี้จังหวะดูดอือหือ โอ้โหเป็นไงครับดูดอย่างสวยอ่าอ่าอ่าเอาไงเอาไงอยากไฟอยากไฟเดี๋ยวเวลาลิงฮีโร่แล้วมาแล้วมาแล้วจังหวะโอ้โหตึด
ป้อมเลนกลางของ
โอ้โหเป็นไง ไหนอะไหนอะอ้าวเฮ้ยดึงคลิปเฉย โอ้ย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 ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับเออเอ้ยเออก็มามาดิยอมตายยอมตายทำไมอะ ไม่ยอมตายเอาดิ ไม่ได้แคร์แล้วอะ ก็แก๊กใส่โหดอะนะน้องๆมาเอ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 าอยู่ดีๆเอาเอาเอาเดินไปไหนอะเอาเอาตายคู่ เด็กตานี่น่าจะเบื่อแล้วอะ แบบ แก๊กทำไมเก่งเกินอะเออ ก็ไม่เท่าไหร่อะนะน้องๆคิดว่า เอ้ยไม่สนละไปดีกว่า โถเลมอนมาแล้วเดินมาแล้วมาแล้วมาแล้วคิสซี่ไม่นะคิสซี่ แก แกอี เดียวห่างเพียงเอื้อมมือแต่มันก็แสนไกล เฮ้ยทำไม อ่าเดี๋ยวเช็คของแป๊บหนึ่ง มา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  อ่ะอ่ะอันนี้อันนี้ อ่ะแน่อ่ะอันนี้ อ่ะเคลียร์คีป เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่ามานะไอ้ หนึ่งคีบเฉย ไปดีกว่า ได้เวลาแก๊กมาแล้วแก๊กมาแล้วซูเปอร์ฮีโร่มาแล้วฟิกเกอร์โยน่า อ้าว เขาเอาไปแล้ว แย่จัง ไม่เป็นไรเคลียร์ creep ต่อดีกว่าเคลียร์ creep แล้วเคลียร์ creep แล้วเคลียร์ creep เคลียร์ creep creep ชีวิตเคลียร์ creep อย่างเดียว carry ไม่ต้องสน เออตีเอาปอมโอ้ยโอ้ยปอมตีโอ้ย ลิงว่าไงเพื่อน เอาไงเพื่อน อ่าลิงเข้าป่าแล้วมั้ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยใครบังไอ้ยไม่เดต้ามาดูดยังจังหวะนี้โอ้โหยังสวยดึงโอ้โห carry โอ้โหเป็นไงโอ้โห carry ถึงกับว่าโอ้พระเจ้าทำไมฝั่งนี้เขาโหดจัง เอามามาโตโร่โตโร่ล้าง buff เดี๋ยวเอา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  เอาเอาเดี๋ยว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 เขาฟอร์มโอ้ยเจ็บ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 โอ้ยโอ้ยใจเย็นเอาเป็นโตโร่เออ เอาไว้เนี่ย โตโร่ เออเอาตอนนี้จังหวะลิงครับเอาไงครับลิง ลิงไปสู่สุคติไหม เอาไงครับลิงเอาสู้เออ ไปสู่สุคตินะครับลิงจังหวะนี้ กำลังจะเกิดอีกเก้าห้าแปดเจ็ดหกห้าสี่ สามสอง หนึ่งพี่มาแล้วครับน้อง เช็คของดูก่อนฮะ มาเอาไงว่ามา เอาไงฮะ มาแล้ว โตโร่จะ ตีป้อมได้ไหม เอ้ย กันไม่ เออทันเว้ย มาเคลียร์เคลียร์อะไรโตโร่ อะไรข้างหน้า อะไรเอาไหม อยากจะสู้ เอาไหม ไอ้โตโร่เอ้ยนี่เดียวมาให้จับแล้วมาเฮ้ยมันหายไปไหนอะ เฮ้ยเดี๋ยว อยู่ดีๆก็หาย ไลน์ไม่ตอบ อ้าวไปจะมาช่วยท่านหน่อยไม่เออไลน์ไปอยู่ละ ไปกันต่อเดินเดินเดิน เดินตุ้มตามตุ้มตามดับมาละเดี๋ยวอืมไม่โดน อีกแล้วโอ้โห มันช่าง easy game จริงๆเกมนี้ โอ้โห ไม่เคยกลัวแล้วเอาเช็คของนิดนึง โอ้โห มาเออมานี่ มานี่ มานี่ เออรำคาญรำคาญ อย่างเงี้ยเอาเฮ้ยสองตัว เอาไง carry เอาไง เอ้ย carry ใจเย็น ใจเย็นเพื่อน ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นล้างให้ก่อน ดูดแล้วจังหวะนี้ โอ้ดูดจนหมดศพโอ้ดูดจนหมดศพโอ้โห เป็นไง ดึงเดต้าได้ด้วย โอ้โห เป็นไง เอาไงเอาครับ ไงจังหวะนี้ จังหวะนี้ โอ้โห จังหวะนี้เก็บนวลเลยเนี่ยครับ โอ้โห โอ้ย เน็ต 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 โอ้ย ใจเย็น อ๋อแหลกแล้ว โอ้ย ดึงคลิปทำไมเนี้ย เอ้ย กัน กันลิง กันลิง ลิงเนี่ยเป็นไรนะ เอ้ย ลิงฮอตคิว เอาเลย mega kill โอ้โห ลิงนี่เก็บหมดจริงๆ ลิงเพื่อน เหลือให้เราบ้างนะได้นะ เอ่อ ถ้าจะไม่เกรงใจไปอ่ะ มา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  ถึงเวลาตีป้อม ตี ตี อะไร ย้อน ยิงอัดหน้า ยิงอัดหน้าแล้ว นี่แน่ นี่แน่ เจอแก๊กสายดึงสิ เอาดิ อะไรเดต้า เดต้า เอาไง เดต้า เดต้าไม่อยากเล่นแล้ว โอ้สงสาร สงสาร ถึงกับโยนเกม เอาไงครับเราเรียก เอาไง โอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วไหมอ่ะ แล้วไหมอ่ะทำไมอ่ะ ตีนั่นแหละ รำคาญนะ นี่แน่ ไม่ตายเว้ย ผมอ่ะ แจ็คไม่ธรรมดา อย่างเงี้ย นี่ไงดึงอ้อ เออ นี่สินะเขาเรียกคำห้าว อย่ามาเฮ้อกับพี่ได้น้อง จังหวะนี้ เรามาดูหลุมศพตัวเองล่ะ โอ้โห หลุมศพมีทั้งดาบ มีทั้ง อะไรมากมายเนี่ย ไปกันต่อ จังหวะนี้ จังหวะนี้เพื่อนเอาไง เดต้าไม่เล่นอะไรเลย ดูเดต้าดิ โอ้สงสารเดต้า เดต้าบอกว่าผมไม่อยากเล่นแล้วครับพี่ ทีมพี่โหดเกินไปอ่ะ แล้วพี่โหดเกินอ่ะ พี่มาแล้วน้อง ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่จัดการเอง ชีวิตพี่อ่ะ ไม่ธรรมดาแล้ว มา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  จังหวะนี้ เอ้ย เพื่อน เราด้วย ไม่ เออ ก็จบไปที่เรียบร้อย อ้าว เฮ้ย เอาเฮ้ย เดี๋ยว อ๋อ มาแล้ว โอ้โห Victory เนี่ย โอ้โห ก็ ก็ไม่เท่าไหร่นะ ดูสิ เงินเพียบเลย มากด มาดูที่ได้ที่เท่าไหร่ จะดูว่าได้ที่เท่าไหร่เยอะ โอ้โห เน็ตช้า เน็ตช้า ไม่นะ เน็ตช้า ไม่ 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 เอ้ย ขึ้น diamond สอง โอ้โห เป็นไง สีทองมาเลยอะ ทองอารามอะ อืม ก็อยู่แล้วนะ support ดีหนึ่งอะ ถ้าผมแรงอ่ะ ผมสู้คองได้แล้ว ไม่เอาโม้เท่าไหร่หรอก โอเคครับ
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติ้ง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 ให้ผมด้วยนะครับ หรือถ้าอยากจะสนับสนุน ผมมี Donate Wallet ได้หมดเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณที่รับชมในคลิปนี้และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้ว สวัสดีครับ ขอให้โชคดี ขอให้มีความสุขกับทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับผม